ก็ไม่มีอะไรจะอวยพรแล้วขอ
ก็อยู่ตลอดไปอ่ะ
ใช่ค่ะอยู่ตลอดเลยค่ะแล้วก็ขอให้แม่ป๋อมอวยพรให้น้องกิ๊กหน่อยค่ะอ๋อ
ครับ
ขอแม่เพชรก่อน
แม่เพชร
แม่เพชรว่าแม่ป๋อมก็ได้เหมือนกันอ่ะอวย
นี่ความจริงนะ ความจริงต้องแม่เพชรก่อน
ครับ
แม่เพชรก่อน
แม่ป๋อม
รวมไปเลยกับแม่เพชรเนาะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา ก็เป็นคู่ชีวิตที่ดีเนาะ ช่วยกันทำให้กิจการเจริญรุ่งเรือง เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานต่อไป ดูแลพ่อแม่สามีให้ดี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดดูแลสามีให้ดีด้วย <laughs> เพราะสามีน่าจะมีคนที่อยากจะมาดูแลเยอะนะ
ว้าว
เอาไฟเข้าบ้านเลย
พูดอย่างนี้นี่มันอวยพรหรือมันอะไรวะเนี่ย
ไม่เราก็ต้องให้เขารู้ว่าเขามีสามีที่ดีก็ต้องแบบรักษาไว้ให้ดีสุดชีวิตถูกไหม
ครับ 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 อืม
เราก็แบบนะนั่นแหละค่ะก็
เสียทองเท่าหัว
เสียทองเข้าหัว ไม่เอาทองมาเอาสามีไป ใช่ไหมกิ๊กเอาทองไว้ ไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆเขาก็รักสามีเขาอยู่จ้าโอเคสุขภาพแข็งแรงจ้า
ครับ ตรง ใครต่อใครต่อ ครับ
เกิดน้องกิ๊กนะคะ รอบที่สองเพราะว่าเมื่อกี้ก็สุขสันต์กันไปแล้ว <laughs> รอบหนึ่ง ขอให้น้องกิ๊กมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นคู่ ของ
สุขกัน
กัน ตลอดไปนะคะ <laughs> ตลอดไปนะคะ แล้วก็ดูแล กันดีๆเนาะอยู่เป็น อะไรนะคะ เป็นดูแลคุณแม่ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ
เหมือนคู่พี่อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะเอาเหมือนคู่พี่เนี่ยนะคะ <laughs> นะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ โอเคค่ะ มีความสุขมากๆนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ ขออาราธนาของหลวงพ่อพุทธโสธรนะคะ ขอให้ น้องกิ๊กแล้วก็ท่านสุกันนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขเป็นคู่หวานคู่ชื่นไปตลอดนะคะ แล้วก็ขอให้ทำธุรกิจการงานขอให้ก้าวหน้ารุ่งเรือง ทำสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะบารมีหลวงพ่อพุทธโสธร จงแผ่บารมีมาปกป้องคุ้มครองรักษา และกิ๊กนะครับ จงมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา แล้วก็ขอให้ ดูแลกันและกันตลอดไปครับ
คือ พี่แพรวไม่มีอะไรจะอวยพรน้องกิ๊กมากไปกว่าที่จะขอให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะตั้งเป้าทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดสมปรารถนา ขอให้สามีรักเยอะๆ มีแค่คนเดียว <laughs> ตลอดไปค่ะ
ภารกิจลุล่วงทุกสิ่งทุกอย่างครับ เพราะว่าเราก็มีโครงการเขาอยู่นะฮะเราปล่อยไปนะครับ พี่อย่าดื้อครับ
อ่าฮะ
พี่อย่าซน
ไม่ดื้อนะ
ครับ ครับเบาได้ก็ต้องเบาครับ
ครับ โครงการทำอะไรครับโครงการทำอะไรครับ
อันนี้ของเขาฮะเรา
อืมอืม
ครับ
อืม ครับ
แค่นี้ฮะขอบคุณครับ
ครับ พี่กิ๊กจะร้องเพลงไหมพี่เอาสักหน่อยไหมครับพี่ เพลงอะไรเพลงอะไร พี่กิ๊กพูดหน่อยพี่กิ๊กพูดหน่อยขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ แม่เพชรขอบคุณแม่นิด